ลังนี่ที่ตอนสำคัญมากเลยตอนเนี้ย เวลาคุยกันเข้าได้เข้าเข็มหนิน ท่านบอกว่าท่านเสียดาย ที่ท่านมหาคุยธรรมะกับผม อยู่ที่วัด อันนั้นแหละที่ว่านี่ละไปเรียกวัดอะไร นี่ละถึง3 คืนเนี่ยผมฟังตอนปลายๆท่านธรรมหาพูดผมฟังไม่รู้เรื่องนะว่างั้นนะ ผมเพิ่งมาเสียดายทุกวันโอ้ยท่านพูดตรงไหนพอเราเข้าใจตรงไหนท่านพูดไปแล้วท่านพูดไปแล้ว ผมรู้สึกผมเสียดายมากท่านว่างั้นจากนั้นมาก็เอากันแล้วทีนี้นะถึงพริกถึงขิงเนี่ยเราไม่ใช่โอ้ใช่อวดนะ พูดตามและท่านอาจารย์องค์นี้ไม่ใช่พระท่านสงวน เรื่องความศักดิ์ศรีดีงามยศถาบรรดาศักดิ์อาพันเตอาวุโสท่านสนใจต่อธรรมอย่างยิ่งนะ ท่านเอาธรรมเป็นเกณฑ์เลยนี่แหละตอนที่สำคัญมากอ่ะ อันนี้พอคุ้นกันแล้ว อยู่วัดถ้ำผาปู่นั่นน่ะ ท่านลงเดินจงกรม กุฏินี่อยู่กุฏินี้แล้วมีแท่นพระอยู่นี้ท่านลงไปเดินจงกรมนะกลางคืนตอนตี 4ท่านว่าท่านเล่าให้ฟัง พอภาวนา นี่จิตมันหมุนไปโดนเอาอะไรเข้าก็โดนกิเลสนั่นแหละโอ้ยขวางเหมือนหอกเหมือนเหลาทิ่มแทงหัวใจ โอ้คับหัวอกเลยว่ามันทำไงนั่นนะ ก็เลยคิดเห็นแต่ท่านมหาองค์เดียวว่างั้นนะ นี่ตอนที่เราได้ไปหาท่านเราก็ไปแบบสเปะสปะเหมือนกันนะ อันนี้จะพูดตามย้อนหลังนะ พอ อันนั้นท่าน ขึ้นมาจากที่ทางโยกมเพราะท่านติดปัญหาหนักหน่วงมากทีเดียวเหมือนแหลมเหมือนหลาวที่หัวใจ คิดเห็นแต่ท่านมหาบัวองค์เดียวว่างั้นนะแต่นี่สนิทกันแล้วล่ะตอนนี้ มาก็ขึ้นมากราบพระจุดธูปเทียนแล้วกราบพระ ว่าขออาราธนาท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วน <laughs> ว่างั้นนะ เราจนร้องโกกเลยเวลาท่านพูดให้ฟังว่า อันนี้เราโอ้ยขอให้พูดเต็มหัวใจเถอะนะท่านว่างั้นเป็นยังไงก็ขอให้พูดเต็มหัวใจเถอะ ทีนี้พอ ท่านอาราธนาว่าอย่างนั้นนะให้ท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วน ไอ้เราก็ไม่ทราบเป็นยังไงเราก็บ้าไงก็ไม่รู้นะแต่ก่อนก็ไม่เคยไปวัดถ้ำผาปู่นะวันนั้นตอนเที่ยงสั่งรถเข้ามาโดยด่วนเลยเนี่ย ไปเราจะไปถ้ำกลองเพลวันนี้เรามาเดี๋ยวนี้เที่ยงเขาเอารถมาก็ไปนี่ก็ไปค้างที่อาจารย์ชอบคืนหนึ่ง ที่วัดบ้านโคงมน ตื่นเช้าฉันที่แล้วจึงไปหาท่านอันที่นี่สรุปความมาเลยมา เอาเลยพอตอนเย็น ก็ไปหาท่าน ไปหาท่านแล้วท่านบอกว่าโอ้มาเร็วอยู่นะท่านว่างั้น เร็วอะไรอะไรมันจะได้พูดกันวันนี้แล้ว มาเร็วอยู่นะท่านเวลาท่านเล่าถึงว่า นิมนต์ท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วนนี่แล้วก็มาก็ผมว่าเมื่อวานนี้วันนี้ท่านมหาก็มาแล้วก็ว่าเร็วโอ้ยผมพูดมาตะเปตะปาตามภาษาบ้าของผมไปงั้นเอาแล้วทางไหนเธอจะหนามันโกงกันแล้วจะเป็นขโมยก็ไม่ต้องหาอะไรกัน เอาว่ากันไปเลยนั่นแหละที่นี่ท่านก็เลยเล่าธรรมะนี้ให้ฟัง เล่าธรรมะที่มันติดขวางในหัวใจท่านเล่าให้ฟังเล่าไปถึงจุดนี้ท่านก็เล่าให้ฟังเสร็จแล้วก็ถวายธรรมะท่านในปัจจุบันนั้นไม่กี่ประโยคแหละถวายขึ้นร้องโคกเลยนะ อย่างนี้ที่ขึ้นเลยสะเทือนแล้วนั่นธรรมะนี่เข้าไปตีแล้วตีตรงนั้นน่ะตีที่มันขวางท่านอยู่นั่นน่ะ ท่านร้องโคกขึ้นเลยอย่างนี้สิอย่างนี้สิเอาละที่นี่ได้ช่องแล้วได้ช่องแล้วท่านว่างั้นนะ โหหัวขึ้นอยู่นั่นออกอุทานเข้าช่องแล้วเข้าช่องแล้วเลยนั่นน่ะพอหลังจากนั้นมาแล้วท่านก็หูหนวกที่นี่ เวลาเราไปก็ มันก็มีญาติมีโยมเกี่ยวพันกันอยู่นั่นแหละไปจะคุยกับท่าน เราพูดเบาๆท่านพูดเบาๆเราก็ได้ยินเพราะหูเราดีแต่เวลาเราจะพูดกับท่านท่านหูหนวกกันที่มันไม่ได้เรื่องทำไงก็เลย เอาเขียนหนังสือน้อยถามเอา เขียนหนังสือน้อยถามปัญหานั้นพอจุดตอกตักจุดนั้นแล้วท่านปฏิบัติยังไงก็ถามจุดนั้นจุดพอถามจุดนั้นพอท่านได้รับหนังสือท่านยกขึ้นเลยเลยยิ้มแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็มาอ่านอ่านยิ้มตอบมา คนมากๆกันแล้วตอบพอตอบมาแล้วเราอ่านแล้วเข้าใจแล้วอันนี้เราถามอีกถามป้าอีกท่านไปก็จับยกขึ้นอีกท่านก็ตอบอีกสองประโยค ท่านเรียกว่าหายสงสัยแล้วความหมายว่างั้นเข้าตามจุดตามนี่แหละที่มันเข้าช่องที่ท่านร้องโก้กันนะนั่นท่านไปติดอย่างนี้มันเข้าไม่ได้ พอถวายธรรมะท่านท่านถึงร้องโก้เปิดประตูแล้วมีแต่จะเข้าเท่านั้นความหมายทีนี้พอปัญหาทั้งสองข้อนี้ก็ถามถึงผลของการเข้าหรือไม่เข้าเข้าแล้วเป็นยังไงความหมายก็ว่างั้นแหละท่านตอบมาถูกต้องเลย ตั้งแต่นั้นมาก็หมดปัญหานี้อติของท่านก็กลายเป็นพระธาตุเรียบร้อยแล้วเราหายสงสัยตั้งแต่ ตอบปัญหามาสองข้อละท่านตอบปัญหาเราเพราะปัญหานี้พูด ไม่ได้ มีความโอ้อวดเอาความจริงมาพูดเลยปัญหานี้ถ้าไม่เข้าใจจะตอบไม่ได้เอาถ้าไม่เข้าใจจะถามไม่ได้ว่างี้เลยเอาผู้ที่ไม่รู้จะตอบไม่ได้เลยเพราะปัญหานี้สอดจากหัวใจของผู้ปฏิบัติมันไม่ได้เหมือนกับปริยัตินะ ปัญหาในหัวใจ ถ้าไม่รู้ก็ถามไม่ได้ถามปัญหาเช่นนี้ และถามบอกไปแล้วถ้าผู้ไม่รู้ตอบกันไม่ได้อีกนั่น นี่แหละนี่กันสุดท้ายก็มา ตอนดร.ชาว ไปส่งท่านท่านไปผ่าต่อมลูกหมากกลับมาขึ้นเครื่องบินมาลง เนี่ยมา ลงจังหวัดเลยเวลาจำกลับมา เราก็ยังไม่ลืมนะ ดร.ชาวเข้าไปกราบลาท่าน ไปนี้ขอฝาก ขอความขอบบุญขอบคุณถึงท่านมหาบัวด้วยนะว่างั้น ท่านมหาบัวเป็นอาจารย์ของอาตมา <laughs> ทีนี้ดร.ชาวก็นำเรื่องมาหาเราเราก็ร้องโกงเหมือนกัน ว่า อาจารย์มหาบัวเป็นอาจารย์ของอาตมาทำไมถึงว่าอย่างนี้เราก็ท่านสั่งมาอย่างนั้น <laughs> เราก็ไม่ทราบเราเคารพท่าน เต็มหัวใจนี่นะเราไม่ได้มีอะไรกับท่านมีแต่ความเคารพนะท่านสั่งมาอย่างนั้นพูดถึงว่าท่านไม่ได้สงวนศักดิ์ศรีดีงาม นอกจากธรรมคือความจริง เราลงจุดนี้เลยนะ ถ้าธรรมดาท่านจะไม่พูดว่าเป็นอาจารย์ของอาตมาใช่ไหมล่ะ เพราะท่านแก่พรรษากว่าเราดูมัน6 พรรษาแล้ว ท่านก็อยู่ในฐานะอาจารย์เรานั่นแหละพูดง่ายๆแต่พูดถึงเรื่องอรรถเรื่องธรรมแล้วจึงไม่มีอาวุโสพันเต มีแต่ความจริงล้วนๆเห็นบุญคุณจากผู้ใดก็ยก ขึ้นทันทีเพราะเป็นธรรม ไม่ได้ยกเป็นอาวุโสพันเตขึ้น ยกธรรมขึ้นนั่นนี่แหละ พูดถึงเรื่องท่านอาจารย์คำดีท่านไม่ลืมตัวนะ แต่ไหนแต่ไรมา ท่านปฏิบัติจริงๆจริงๆจนกระทั่งวาระสุดท้ายอายุท่านเท่าไหร่ ทั้ง70 กว่าแล้วมั้ง หรือระยะนี้แหละที่เราไปหาท่าน ท่านสนใจปฏิบัติมาตลอด จนกระทั่งวาระสุดท้ายที่นี่แหละตอบปัญหากันเรียบร้อยแล้วเราก็หายกังวล นี่พอท่านมรณภาพแล้วเวลานี้อัฐิท่านก็กลายเป็นพระธาตุเรียบร้อย ไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเลยนั่นแหละธรรมะเป็นอย่างนั้น ขอได้เข้าถึงหัวใจใครเถอะ จะแน่นอนแม่นยำขึ้นทันทีเลยเรื่องของธรรมเป็นอย่างนั้น ธรรมภาคปฏิบัตินะ มันนี่พูดอันนี้ยังจะตามติดอยู่นี่ อาจารย์คำดี ไปไหนแล้วยังไม่ได้ยังไปจับหางกระตุกมาอีก เรื่อย เรื่องพูดอาจารย์คำดี เลยจะพูดต่อเสียนะ ท่านอาจารย์คำดีเป็นพระสำคัญอยู่มากท่านไม่ลืมตัวตลอดมานะ เบื้องต้นท่านก็เป็นพระมหานิกายขอท่านอาจารย์สิงห์มาทางขอนแก่น ท่านมาฟังเทศน์ฟังธรรมเกิดความเชื่อเลื่อมใสเลยขอญัตติเลย ขอญัตติแล้วก็ออกปฏิบัติไปเลยจ้ะ ตั้งแต่เป็นพระหนุ่มพระน้อยท่านไม่ลืมตัวนะ การภาวนาธุดงค์กรรมฐานของท่านท่านไม่ลืมตัว นี่ตอนนั้นเราก็เรียนหนังสืออยู่ ไม่ทราบว่าเราได้พูดกับท่านเมื่อไหร่แต่ว่ามันสนิทสนมกันมาตั้งแต่เรียนหนังสือแล้วพูดเมื่อไหร่ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมจำได้ไม่ได้ไม่สำคัญ นี่พอเรียนหนังสือแล้วเราก็ออกปฏิบัตินี่พอมากราบท่านนั่นแหละตอนออกปฏิบัติแล้วมากราบท่านที่หลังขึ้นไปโอ้ท่านรู้สึกว่าท่านตื่นเต้น เฮ้อท่านมหาขึ้นเลยทันทีนะ ยังจำคำเดิมได้อยู่เหรอว่า โอ้ ว่าผมเรียนหนังสือนี่เรียนเพื่อออกปฏิบัติโดยถ่ายเดียวท่านมหาพูดอย่างนี้นะว่างั้นเลยนะขึ้นอันนี้แหละเป็นคำทักทายก่อน นี่ ยัง จำคำเดิมได้อยู่หรือถึงได้ออกปฏิบัติจนขนาดนี้วะ นั้น หลังจากรู้ว่า ใช่ไม่ใช่หลังจาก ออกจากพ่อแม่ครูอาจารย์มา มั่นมาแล้วหรือมั้งใช่แล้ว ท่านพูดด้วยความตื่นเต้นจริงๆนะลักษณะท่าทางตื่นเต้น ดีอกดีใจ ท่านอาจารย์มหายัง ท่านมหายัง มีบอกมีความสัตย์ความจริงจริงๆนั่นเนี่ยออกปฏิบัติว่างั้นพูดกับผมว่าเรียนนี่มันเรียนเพื่ออะไรว่างั้นนะ เรียนพอจบจากตามคำบริษารที่ตั้งไว้แล้วนี้จะออกปฏิบัติโดยถ่ายเดียวนี่สมหาพูดเองว่างั้นนะพูดอย่างเด็ดมาด้วยนะ นี่ท่านมหาก็มาอย่างนี้แล้วปฏิบัติจริงๆด้วยว่าโอ้ยผมไม่ลืมนะท่านมหาพูดว่าเนี่ยจากนั้นก็เลย ต่อไปแล้วก็ที่นี่ก็ติดต่อกันมาเรื่อยละหลังจากนั้นแล้วนะ ที่นี่ก็มาต่อกันอีกแล้ว นี่เป็นหลังมาแล้วล่ะนี่นะหลังจากนั้นมาแล้ว แล้ว ท่านก็พูดตามเรื่องภาวนาของท่านนั่นแหละ อันอยู่วัดเนี่ย วัดเขาเรียกวัดศรีฐานแต่ก่อนเป็นดงที่ว่าสามเหลี่ยม ของขอนแก่นนี้นะเป็นดงทั้งหมดนั่นน่ะแต่ก่อน ปีพ.ศ. 95เราไปองค์เดียวเราขโมยหนีนะขโมยหนีมาจาก ม้อยทราย หมู่เพื่อนลุมไม่สบาย เพราะตามนิสัยของเป็นอย่างนั้น มาก็หมู่เพื่อนมันเราก็หาอุบายมาเยี่ยมโยมแม่นี่แหละทางออกของเรา ใครก็จะลุมตามไปลุมตามไหนก็ไปเยี่ยมโยมแม่มันจะไปหาความสงบที่ไหนไปนั่นเสีย นั่นละพอออกมาเยี่ยมโยมแม่2 คืน แล้วออกที่นี่ ออกไปแล้วนะที่นี่ ไปขอนแก่นละ บุกตั๋วรถไฟแต่ก่อนไปรถไฟนะ พอไปแล้วท่านภาวนา ก่อนหน้ามาแล้วดูสองสามคืนนี้แหละท่าน เราก็ขโมยไปองค์เดียว ไม่มีใครทราบแม้แต่พระอยู่ที่เฝ้าศาลาก็ไม่ทราบเราเพราะเราไปองค์เดียว ไปพอท่านบอกว่า ไอ้พระองค์นั้นแหละเล่าให้ฟัง ก็คือ ท่านสั่งพระว่านี่ เราจะพบพระองค์สำคัญอยู่สักในเร็วๆนี้นะท่านว่างั้นนะเมื่อคืนนี้ได้เหตุแล้วท่านภาวนาเมื่อคืนนี้ปรากฏชัดเจนว่า จะได้พบพระองค์สำคัญอยู่ในเร็วนี่นะท่านว่างั้นนะนี่เป็นคำพูดภาวนาของท่าน แล้วก็ตั้งแต่นี้ไปแล้วให้พระไปรักษาที่ศาลาคอยดูพระ หมายถึงพระกรรมฐานนะท่านว่างั้นนะพระอื่นท่านไม่สนใจละ ถ้าพระกรรมฐานมาแล้วไม่ว่าจะอายุพรรษาแก่อ่อนขนาดไหนก็ตาม ถ้ายังไม่ได้พบเราก่อนยังไม่ให้ท่านไปไหนนะเพราะงั้นจึงจัดพระองค์หนึ่งให้มา รักษาที่ศาลา พระองค์นั้นก็ไม่รู้เรา <laughs> เนี่ยที่มันขบขันนะ ไปกับพระองค์นั้นก็ ตามมาตะดีนฐานต้อนรับพอเสร็จแล้วก็นั่งว่าผมมาอยู่ที่นี่ก็มาตามคำสั่งท่านของท่านอาจารย์ว่า ท่านสั่งว่า ท่านภาวนา ได้เหตุสำคัญสำคัญอยู่ว่าท่านจะได้พบพระองค์สำคัญอยู่ในเร็วๆนี้ว่า <laughs> ให้ผมมารักษาศาลาว่างั้นผมก็เลยมารักษาศาลารักษาได้กี่คืนแล้วล่ะเราว่าได้2 คืนนี้แหละว่างั้นนะท่านไม่รู้เรานะพระองค์นั้นก็ไม่รู้เรา เพราะเราก็ไปองค์เดียวบุกป่าเข้าไปตัวก่อนเป็นดงทั้งมัน เข้าไปทั้งก็เล่าถึงเรื่องราวอะไร เล่าถึงเรื่องอาจารย์มหาบัวแล้วก็ฟัง <laughs> ท่านมหาบัว ท่านเป็นพระที่เด็ดเดี่ยวเฉียบขาดอะไรว่าทุกอย่างพระอยู่กับท่านเนี่ยอยู่มากไม่ได้เลยเลอะเทอะท่านไล่หนีอะไรนะว่าพระองค์นั้นเล่าแล้วฟัง ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร <laughs> แล้วก็พูดสเปะสปะไปอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ พอ หลังจากนั้นแล้วก็อันนี้ เมื่อวานนี้พระท่าน ก็มาจากอาจารย์มหาบัวเหมือนกันชื่ออาจารย์เนตรว่างั้นท่านมาพักที่ท่านเข้าไปทางภูเวียงว่างั้นนะนี่ก็อยู่กับอาจารย์มหาบัวท่านเล่าให้ฟังว่ามาจากอาจารย์มหาบัวท่านอาจารย์มหาบัวท่านไปเยี่ยมแม่ท่านว่างั้นนะท่านไล่พระเณรไม่ให้ติดตามด้วยท่านจะไปเยี่ยมแม่หาความสงัดเนี่ย พอท่านออกแล้วเราก็หลีกมาทางนี้อยู่ <laughs> แล้วก็ ไปทาง อันนู้นก็เลยเล่ากันอันนี้เราก็ดูสถานที่นั่นนะ ว่าให้มาเฝ้าศาลาเนี่ยมันมีความหมายอะไรบ้าง เป็นความจริงหรือไม่ที่ว่าท่านสั่งให้มาเฝ้าที่ศาลานี่หรือว่ามีอะไรอยู่ในนี้ศาลานี่ว่ามีวัตถุที่เป็นสาระสำคัญอะไรๆบ้างอยู่นี่เราก็มองดูที่นี่ไม่มี ศาลากรรมฐานโล่ง แล้วมีเขาเรียกอะไรภาษาภาคอีสานเราเรียกเขาเรียกว่าอีเล่งอีเล่งอะไรนั่นน่ะเป็นเหมือนอะไร เขาเรียกโคกหินโคกนั่นน่ะเป็นโคกอย่างนี้นะกระโถน วางไว้นั่นสัก 4-5 ใบ แล้วก็เป็น ไม้ไผ่แล้วเนี่ยตัดเป็นกระโถนแทน ตัดไม้ไผ่เป็นกระโถนแทนวางไว้เลยแล้วก็ดูที่นั่นที่นี่ก็ไม่เห็นมีอะไร คงจะเป็นความจริงตามที่ท่านสั่งอ่ะ ยังพูดไปพูดมาพอเสร็จแล้ว ท่านอาจารย์ชื่อว่าไง อาจารย์ชื่อว่า ถามทำไมเราว่าอย่างนี้นะ โอ้นี่ท่านสั่งว่าเวลาท่านถามมาเป็น พบนี้แล้วก็จะไปหาท่านว่างั้นนะ เวลาท่านถามชื่อว่าไงก็จะได้ตอบท่านถูกเราติดแล้วทีนี้นะเอ๊ะทำไงเราก็เลยบอกว่าชื่อบัวเฮ้ยขึ้นเลยก็ หรืออาจารย์มหาบัวเหรอ ก็ คือคักพระองค์นั้นชื่อหวดนั่นเห็นไหมก็มีเหตุชื่อหวดบวชได้เพิ่งบวช ได้พรรษาเดียวแล้ว ถ้าจำไม่ผิดว่าเป็นพรรษาเดียวหรือ2 พรรษาเดียวอย่างมากไปเลย2พระหนุ่มๆเนี่ย แล้วก็อย่างนั้นจำเป็นแล้วก็เลยเล่าให้ฟังโอ้ยตื่นเต้นนะ พอเห็นแล้ว ว่าจะได้พบพระองค์สำคัญนี่อันหนึ่ง แล้วถ้าเวลา พบพระกรรมฐานมาที่วันนี้ยังไงท่านได้พบกับผมซะก่อนนะ จึงจะให้ท่านไปที่ไหนว่างั้นเพราะฉะนั้นจึงให้ท่านให้ผมมารับรอรับอยู่นี่เลย พอตกอันนั้นมา พอตอนท่านออกจากที่พักตอนบ่ายก็ไปหาท่านเลย พอไปหาท่านแล้วก็เลยคุยกันอะไรต่ออะไรโอ้ยท่านดีอกดีใจคุยธรรมะกัน คืนแรกโอ้ยท่านฉลาดมากนะ เวลาจะคุยธรรมะกันจริงๆนี่ไล่พระหนีหมดเลยมีแค่เรา2 ต่อ 2คืนแรก ตั้งแต่2 ทุ่มถึง5 ทุ่ม คืนที่สอง 2 ทุ่มถึง6 ทุ่ม คืนที่สาม 2 ทุ่มถึงตี 1นี่คุยกันติดๆกัน3 คืน แล้วก็พักอยู่จากท่านแล้วแล้วก็ เข้าป่าแล้วที่นี่เราก็ไปแล้วนี่พูดถึงเรื่องการกำดีแล้วก็มาย้อนอีกแล้วที่นี่นะ มาพบกันเที่ยวหลังนี่ที่ตอนสำคัญมากเลยตอนเนี้ย เวลาคุยกันเข้าได้เข้าเข็มนี้ท่านบอกว่าท่านเสียดาย ที่ท่านมหาคุยธรรมะกับผม อยู่ที่วัด อันนั้นแหละที่ว่านี่ละเรียกวัดอะไร นี่ละถึง3 คืนเนี่ยผมฟังตอนปลายๆท่านทำหาพูดผมฟังไม่รู้เรื่องนะว่างั้นนะ ผมเพิ่งมาเสียดายทุกวันโอ้ยท่านพูดตรงไหนพอเราเข้าใจตรงไหนท่านพูดไปแล้วท่านพูดไปแล้ว ผมรู้สึกผมเสียดายมากท่านว่างั้นจากนั้นมาก็เอากันละทีนี้นะถึงพริกถึงขิงเนี่ยเราไม่ใช่โอ้ใช่อวดนะ พูดตามและท่านอาจารย์องค์นี้ไม่ใช่พระท่านสงวนเรื่องความศักดิ์ศรีดีงามยศถาบรรดาศักดิ์อาพันเตอาวุโสท่านสนใจต่อธรรมอย่างยิ่งนะ ท่านเอาธรรมเป็นเกณฑ์เลยเนี่ยตอนที่สำคัญมากอ่ะ อันนี้พอคุ้นกันแล้ว อยู่วัดถ้ำผาปู่นั่นน่ะ ท่านลงเดินจงกรม กุฏินี่อยู่กุฏิอย่างนี้แล้วมีแท่นพระอยู่นี้ท่านลงไปเดินจงกรมนั่นกลางคืนตอนตี 4ท่านว่าท่านเล่าให้ฟัง พอภาวนา นี่จิตมันหมุนไปโดนเอาอะไรเข้าก็โดนกิเลสนั่นแหละโอ้ยขวางเหมือนหอกเหมือนเหลาทิ่มแทงหัวใจ โอ้คับหัวอกเลยว่ามันทำไงน่านะ ก็เลยคิดเห็นแต่ท่านมหาองค์เดียวว่างั้นนะ นี่ตอนที่เราได้ไปหาท่านเราก็ไปแบบสเปะสปะเหมือนกันนะ แต่นี่จะพูดตามย้อนหลังนะ พอ อันนั้นท่าน ขึ้นมาจากที่ทางโยกมเพราะท่านติดปัญหาหนักหน่วงมากทีเดียวเหมือนแหลมเหมือนหลาวที่หัวใจ คิดเห็นแต่ท่านมหาบัวองค์เดียวเพราะว่างั้นนะแต่นี่สนิทกันแล้วล่ะตอนนี้ มาก็ขึ้นมากราบพระจุดธูปเทียนนะกราบพระ ว่าขออาราธนาท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วน ท่านว่างั้นนะ เราจนร้องโกกเลยเวลาท่านพูดให้ฟังว่า อันนี้เราโอ้ยขอให้พูดเต็มหัวใจเถอะนะท่านว่างั้นเป็นยังไงก็ขอให้พูดเต็มหัวใจเลย ทีนี้พอ ท่านอาราธนาว่าอะไรกันนะให้ท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วน ไอ้เราก็ไม่ทราบเป็นยังไงเราก็บ้าไงก็ไม่รู้นะแต่ก่อนก็ไม่เคยไปวัดถ้ำผาปู่นะวันนั้นตอนเที่ยงสั่งรถเข้ามาโดยด่วนเลยเนี่ย ไปเราจะไปถ้ำกลองเพลวันนี้แล้วมาเดี๋ยวนี้เที่ยงเขาเอารถมาก็ไปนี่ก็ไปค้างที่อาจารย์ชอบคืนหนึ่ง ที่วัดบ้านโคงมน ตื่นเช้าฉันที่แล้วจึงไปหาท่านอันที่นี้สรุปความมาเลยมา เอาเลยพอตอนเย็น ก็ไปหาท่านที่ ไปหาท่านแล้วท่านบอกว่าโอ้ยมาเร็วอยู่นะท่านว่างั้น เร็วอะไรอะไรมันจะได้พูดกันวันนี้แล้ว มาเร็วอยู่นะท่านเวลาท่านเล่าถึงว่า นิมนต์ท่านมหาบัวมาโปรดโดยด่วนนี่แล้วก็มาก็ผมว่าเมื่อวานนี้วันนี้ท่านมหาก็มาแล้วก็ว่าเร็วโอ้ยผมพูดมาตะเป็นตะปาตามภาษาบ้าของผมไปงั้นเอาแล้วทางไหนเธอจะหนามันโกงกันแล้วจะเป็นขโมยก็ไม่ต้องหาอะไรท่านว่าเอาว่ากันไปเลยนั่นแหละที่นี่ท่านก็เลยเล่าธรรมะนี้ให้ฟัง เล่าธรรมะที่มันติดขวางในหัวใจท่านเล่าให้ฟังเล่าไปถึงจุดนี้ท่านก็เล่าให้ฟังเสร็จแล้วก็ถวายธรรมะท่านในปัจจุบันนั้นไม่กี่ประโยคแหละถวาย ขึ้นร้องโคกเลยนะ อย่างนี้ที่ขึ้นเลยสะเทือนแล้วนั่นธรรมะนี่เข้าไปตีแล้วตีตรงนั้นน่ะตีที่มันขวางท่านอยู่นั่นน่ะ ท่านร้องโคกขึ้นเลยอย่างนี้สิอย่างนี้สิเอาละที่นี่ได้ช่องแล้วได้ช่องแล้วท่านว่างั้นนะ โหหัวขึ้นอยู่นั่นแล้วออกอุทานเข้าช่องแล้วเข้าช่องแล้วเลยนั่นแหละพอหลังจากนั้นมาแล้วท่านก็หูหนวกที่นี่ เวลาเราไปก็ มันก็มีญาติมีโยมเกี่ยวพันกันอยู่นั่นแหละไปจะคุยกับท่าน เราพูดเบาๆท่านพูดเบาๆเราก็ได้ยินเพราะหูเราดีแต่เวลาเราจะพูดกับท่านท่านหูหนวกกันที่มันไม่ได้เรื่องทำไงก็เลย เอาเขียนหนังสือน้อยถามเอา เขียนหนังสือน้อยถามปัญหานั้นพอจุดจอกตักจุดนั้นแล้วท่านปฏิบัติยังไงถามจุดนั้นจุดพอถามจุดนั้นพอท่านได้รับคือท่านยกขึ้นเลยเลยยิ้มแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็มาอ่านอ่านยิ้มตอบนะ คนมากๆกันแล้วตอบพอตอบมาแล้วเราอ่านแล้วเข้าใจแล้วอันนี้เราถามอีกถามป้าอีกท่านไปก็จับยกก็อีกท่านก็ตอบอีกสองประโยค ท่านเรียกว่าหายสงสัยแล้วความหมายว่างั้นเข้าตามจุดตามนี่แหละที่มันเข้าช่องที่ท่านร้องโก้นะนั่นท่านไปติดอย่างนี้มันเข้าไม่ได้ พอถวายธรรมะท่านท่านถึงร้องโก้เปิดประตูแล้วมีแต่จะเข้าเท่านั้นความหมายทีนี้พอปัญหาทั้งสองข้อนี้ก็ถามถึงผลของงานเข้าหรือไม่เข้าเข้าแล้วเป็นยังไงความหมายก็ว่างั้นแหละท่านตอบมาถูกต้องเลย ตั้งแต่นั้นมาก็หมดปัญหานี่อัฐิของท่านก็กลายเป็นพระธาตุเรียบร้อยแล้วเราหายสงสัยตั้งแต่ ตอบปัญหามาสองข้อละท่านตอบปัญหาเราเพราะปัญหานี้พูด ไม่ได้ มีความโอ้อวดเอาความจริงมาพูดเลยปัญหานี้ถ้าไม่เข้าใจจะตอบไม่ได้เอาถ้าไม่เข้าใจจะถามไม่ได้ว่างี้เลยนะเอาผู้ที่ไม่รู้จะตอบไม่ได้เลยเพราะปัญหานี้สอดจากหัวใจของผู้ปฏิบัติมันไม่ได้เหมือนกับปริยัตินะ ปัญหาในหัวใจ ถ้าไม่รู้ก็ถามไม่ได้ถามปัญหาเช่นนี้และถามออกไปแล้วถ้าผู้ไม่รู้ตอบกันไม่ได้อีกนั่น นี่แหละนี่กันสุดท้ายก็มา ตอนดร.ชาว ไปส่งท่านท่านไปผ่าต่อมลูกหมากกลับมาขึ้นเครื่องบินมาลง เนี่ยมา ลงจังหวัดเลยเวลาจะกลับมา เราก็ยังไม่ลืมนะ ดร.ชาวเข้าไปกราบลาท่าน ไปนี้ขอฝาก ขอความขอบบุญขอบคุณถึงท่านมหาบัวด้วยนะว่างั้น ท่านมหาบัวเป็นอาจารย์ของอาตมา <laughs> ทีนี้ดร.ชาวก็นำเรื่องมาหาเราเราก็ร้องโกงเหมือนกัน ว่า อาจารย์มหาบัวเป็นอาจารย์ของอาตมาทำไมถึงว่าอย่างนี้เราก็ท่านสั่งมาอย่างนั้น <laughs> เราก็ไม่ทราบเราเคารพท่าน เต็มหัวใจนี่นะเราไม่ได้มีอะไรกับท่านมีแต่ความเคารพนะท่านสั่งมาอย่างนั้นพูดถึงว่าท่านไม่ได้สงวนศักดิ์ศรีดีงาม นอกจากธรรมคือความจริง เราลงจุดนี้เลยนะ มันชาติธรรมดาท่านจะไม่พูดว่าเป็นอาจารย์ของอาตมาใช่ไหมล่ะ เพราะท่านแก่พรรษากว่าเราดูมัน6 พรรษาแล้ว ท่านก็อยู่ในฐานะอาจารย์เรานั่นแหละพูดง่ายๆแต่พูดถึงเรื่องธรรมแล้วจึงไม่มีอาวุโสพันเต มีแต่ความจริงล้วนๆเห็นบุญคุณจากผู้ใดก็ยก ขึ้นทันทีเพราะเป็นธรรม ไม่ได้ยกเป็นอาวุโสพันเตขึ้น ยกธรรมขึ้นนั่นนี่แหละ พูดถึงเรื่องท่านอาจารย์คำดีท่านไม่ลืมตัวนะ แต่ไหนแต่ไรมา ท่านปฏิบัติจริงๆจริงๆจนกระทั่งวาระสุดท้ายอายุท่านเท่าไหร่ ทั้ง70 กว่าแล้วมั้ง หรือระยะนี้แหละที่เราไปหาท่าน ท่านสนใจปฏิบัติมาตลอด จนกระทั่งวาระสุดท้ายที่นี่แหละตอบปัญหากันเรียบร้อยแล้วเราก็หายกังวล นี่พอท่านมรณภาพแล้วเวลานี้อัฐิของท่านก็กลายเป็นพระธาตุเรียบร้อย ไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนเลยนั่นแหละธรรมะเป็นอย่างนั้น ขอได้เข้าถึงหัวใจใครเถอะ จะแน่นอนแม่นยำขึ้นทันทีเลยเรื่องของธรรมเป็นอย่างนั้น ทำภาคปฏิบัตินะ ไม่ใช่ภาคปริยัติที่เรียนจำมาได้ ความสงสัยคืบคลานไปตามตลอดเลยถ้าเป็นภาคปฏิบัติเข้าใจไปมากรู้ไปมากน้อยเท่าไหร่รู้เห็นมากน้อยเท่าไหร่จะเปิดออกเปิดออกเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ากับสาวกเวลาสาวกจะแสดงเทศธรรม เทศนาว่าการแก่ผู้ใดผู้ใดนี่พระสาวกจะไม่มีเลยคำว่าแก้หรือตอบไม่ได้อุบายวิธีการที่จะสอนโลกสอนไม่ได้ต้องมาขอจากพระพุทธเจ้ามากราบทูลพระเจ้าก่อนจะไปสอนใหม่ไม่เคยมี เต็มภูมิของใครของเราเลย เพราะวางความบริสุทธิ์ในหัวใจนั้นเป็นฐานใหญ่โตไว้แล้วรับรองหมด แตกแยกออกจากนั้นความรู้วิชาความสามารถตามนิสัยวาสนาของตนของตนจะออกจากหลักใหญ่ โดยเหตุนี้เองบรรดาพระสาวกทั้งหลาย ที่สั่งสอนโลกทั่วๆไปจึงไม่เคยมีสาวกองค์ใด ที่ไปทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าได้ติดปัญหาหรือ ไม่มีความสามารถที่จะสอนคนคณะนั้นพวกนั้นต่อไปจึงมาขอใบจากพระเจ้าก่อนแล้วไปสอนใหม่ไม่เคยมี สอนออกปัจจุบันปัจจุบันพร้อมเลยแล้ว